จื่อเล่นจื่อโดนัทครับ อายุสิบแปดปี เรียนอยู่ตีวิไลเทคนิคแปร่ครับ ผู้สนับสนุนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะปูนนายพิเชษฐ์กันตีครับ
ครับอยู่เทคนิคแปลนะครับพระแดงเอียครับลูกครับ
ครับ
พะลอจือเล่นแต่โดนัทนี่เนาะจือเล่นพะลอวันนี้แหละนะครับ
ครับผม
<laughs> พะลอมีจือเล่นต่างเมืองนอกแล้วก็ วันนี้นะครับ โจทย์และคำถามสากลบอกไว้ว่า อยากจะให้ผู้เข้าประกวดทุกท่าน เตรียมบทกลอนของลิลิตพะลอไว้นะครับวันนี้ขอโอกาสให้หมายเลขหนึ่งนำเสนอเลยครับผม กับ ได้ เชิญครับ
ลอยรูปอินทร์หยาดฟ้า แหล่งให้คนมาชมเรือลือ พระลอ เอวอ่อนอรอัน ลือ
ครับ เป็นต้นบทเพลงแรกที่ ศิลปินแห่งชาติได้เอ่ยไว้นะครับผมนี่ก็คือ
เจ้า
หมายเลขหนึ่งนะครับผมหมายเลขหนึ่งของเรานะครับผมเสียงปรบมือหายไปไหนแล้วครับหมายเลขหนึ่งนะครับ
เจ้าอาจจะตื่นเต้นเล็กน้อยนะเจ้าเจ้า
ครับผมครับ ตื่นเจ้าตัวเองแล้วก็ตื่นเต้นนะครับผม
เดี๋ยว อ่า อ่าลูกกับเจ้า
ครับผมอ่า
ตื่นเต้นแต่งหน้าแต่สามโมงแล้วกะ
ครับ พะล้อ ท่านที่สองนะครับ
เจ้าท่านที่สองนะเจ้า
ครับผมจะ
เดี๋ยวท่านที่สองเขาจะฮือก้าวไปด้านหน้านะเจ้า
จะได้แนะนำครับ ก้าวด้านหน้าน้อยนะครับ
พร้อมกับไม้นะเจ้าน้อง
หนักหลบนะครับมือหนึ่งถือดาบมือหนึ่งถือไม้
อ่ามือหนึ่งถือไม้พะล้อสมัยใหม่นะเจ้า
ใจต้องสู้นะครับอ่าว่าเสียงจะกังวานก่อนนะ
สวัสดีคณะกรรมการทุกท่านนะครับ และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเมืองสองทุกๆคนครับกับผมจังนรงค์เสภารัตนานันท์จื่อเล่นจื่อน้องตั้มครับ อายุ ยี่สิบสอง ปีกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยนานาชาติราชภัฏเชียงใหม่ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ปีสองครับ
ครับ
ใครเป็นผู้สนับสนุนเจ้า
ขอบคุณครับ
ได้แก่คณาจารย์และคณะรัฐประศาสนศาสตร์เชียงใหม่ครับ
อ๋อแต่เชียงใหม่สนับสนุน
อ๋อ เจ้าตั้งเชียงใหม่สนับสนุนมามาไกลเนาะ
มามา อันนี้เป็นพระล้ออาเซียนนะอ่านี่นะครับนานาชาติ
อ๋อ บออันนี้มาก่อนพะล้ออาเซียนนะเจ้า
ขอฟังบทกลอนสักบทนะครับจากลิลิตพะล้อนะครับ
อยู่โรงเรียน นานาชาติกันนะนะ
กล่าวโดยสุรเสียงอันดังเลยนะครับผม
ก็ผมก็มีหลายบทหนึ่งที่ประทับใจกับผม คือ ใดๆในโลกล้วนอนิจจังคงแต่บาปบุญยังเที่ยงแท้ คือเงาติดตัวตรังตึงแน่นอยู่นะคงแต่ตาบุญบาปบุญแลก็เกื้อรักษาครับ บทก่อนนี่ก็ได้ให้ความหมายไว้ว่า ถึงแม่ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี่บ่มีอย่างติเที่ยงแท้แม้แต่ตัวของเราเองก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดหรือว่าเกิดแก่เจ็บตายนะครับ และในหลายบทนี้ก็ยังให้คติเตือนใจแก่มนุษย์ทุกๆคนไว้ว่าสนับเพื่อทุกคนน่ะทำความดี เพราะสิ่งสุดท้ายถึงแม่ตัวตายเพื่อลูกหลานได้จารึกและเล่าขานได้ว่าต่อไปสิ่งที่เขากระทำมาก็คือความ ความดีของเฮาที่จะยังคงเหลือไว้อยู่ครับ ดังเช่นความฮักของพระล้อพระเพื่อนพระแพงครับผมขอบคุณครับ
ครับ
เจ้า
ฟังแล้วนึกถึงตอนสิ้นลมโดนคมธนูปักลึกนะครับผมอ่าเป็นครับ
เจ้า ในลิลิตพลอมีทั้งหมดหกร้อยหกสิบบทน้องเปิ่นนะเจ้าจะบอกถึงความประทับใจเพียงหนึ่งบทจากหกร้อยหกสิบนะเจ้า
ครับ
ว่าทำไมถึงประทับใจในบทกลอนบทนั้นนะเจ้าเจ้า
ใช่ครับ ถ้าบ่ได้เอาดาบขึ้นมาตัวซ้ำอู้มวนเลยนี่นะมาเตรียมมันนักตั้งข้างครับนะครับ
<laughs> ม่วนแล้วนี่ อ๋อแหละเจ้ามา <laughs>
อ่าครับ ครับเรียนเชิญหมายเลขสาม
อ่าหมายเลขหมายเลขสามเจ้า
ครับผมเชิญด้านหน้าเลยครับผม ครับพูดด้วยเสียงดังๆด้วยนะครับท่านกรรมการเพื่อจะได้ดูแลกันนะครับแนะนำตัวเลยครับ
เรียนท่านกรรมการและ เจ้าเมืองสองทุกคนนะครับตีมารวมในงานลานวัฒนธรรมสืบสานตำนานรักพระล้อ ขอปอนปุตเจ้าสมิงพายนะครับเนาะ ผมนายวรการบุญทัศน์อายุสิบเอ็ดปี วุฒิการศึกษา อนุปริญญาตรี จากวิทยาลัยอาชีวการศึกษาจังหวัดแพร่ครับ สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกคณะ ศิลปกรรมศาสตร์ ผู้ส่งเข้าประกวดโจ๊กหมูแม่คำแปงและ ข้าวขาหมูเวียงพะลอครับ บริหารงานโดยพ่อผู้ใหญ่เพชรและ แม่คำแปงดีมีครับ โจ๊กดีขาหมูอร่อยต้องโจ๊กหมูแม่คำแปงขอบคุณครับ
อ่า
อันนี้พระล้อสมัยใหม่
อ่า พอเรากินจบแต่ก่อนกินข้าวหลามนะครับเล่นคอมพิวเตอร์ได้ตัว
พระล้อกินจะ เอา เล่นคอมพิวเตอร์นะพระล้อสมัยนี้นะ
นะครับ ครับผมอ่าเป็นสีสันนะครับ
พระล้อสองพันสิบสองเนาะ
ครับผม อ่าเชิญเชิญด้านด้านถอยมาสักน้อยนะครับ
เจ้า อ่ะ
ครับณโอกาสนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับผม นะครับผม อ่านอกจากฝากบทกลอนไปก่อนครับท่าน
อ่าบทก่อนเจ้า
อ่าครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
สิบเดือนอุ้มต้องพะลอลัก สงวนตนบ่ลืมสักหนึ่งน้อย ตราวจนไตร จัก เสด็จคอดนะมานะ นี่ผมว่า
ครับมาตึกนานาบดีไปลงตั้งมาม่านะอ่ามันจะปากันไปตะปุ้น อ่า
อำไปเหีย
ครับ
ถนอมอาบอุ้มค่อยๆลูบเลี้ยงมาครับ
นี่แหละครับตบมือใส่ครับครับเอาจนจบเนี่ยครับความมั่นใจนะครับครับเราวัดกันที่ความมั่นใจด้วยนะครับผิดพลาดก็เป็นอย่างครับผม
เจ้า เจ้า โต๊ะข้าวป่านะเจ้า
ครับผมมาเที่ยวกันลืมทิ้งไปเนาะ
ลืมคิงไป
มาเที่ยวออกบ้านยังลืมกระเป๋าตังค์นะครับ อืมธรรมดานะครับ อ่าต่อไปนี้ทั้งสาม ผู้เข้าประกวดสามท่านนะครับจะได้ลงไปพักผ่อนก่อนช่วงนี้คณะกรรมการก็บวกคะแนนนะครับคะแนนนะครับ
เจ้าเขาบ่ได้บอกน้องๆนะเจ้าว่าเขาจะสัมภาษณ์อะไรอย่างให้น้องๆว่าอย่างนะเจ้าเพียงแต่บอกว่าหกร้อยหกสิบนี่ไปท่องมานะเจ้าเขาจะเอามาอันหนึ่ง
อ่า ครับ อ่ารับมอบเลยนะ เด้ครับ